สอนวาดด็อกเตอร์สเตรนจ์จากมาเวล by ยุกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างภาพด้วยดินสอก่อนค่ะ ก็ร่างหัวและลำตัวนะคะ เมื่อเราร่างภาพเสร็จแล้ว เรามาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำค่ะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่ใช้ตัดเส้นได้คมชัด อยู่ที่เรามีและสะดวกค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Dr.Strange ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ